So this is non-venomous and also an endangered species too. งูสิงนะ
ใจเย็นๆเย้เดี๋ยวผมควบคุมให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไป
งูสิงอะครับ
งูสิง งูสิง
งูสิง
งูสิง
Rat snake. Rat snake.
เป็นตระกูลที่ปราดเปรียวกัดได้รุนแรง งาไม่มีพิษ
He's fast and aggressive, but he's non-venomous.
อ่าโอเค เดี๋ยวให้สัมผัส อืมอืม อืมเอาสัมผัสนี่เอาเร็วอืมอืมกินขนมเลยกัดปากมึงเอาเอาปล่อยเลย มาหมอมา สัมผัสเร็ว อืม อืมโอเคนะผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะ อืม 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 อืมเฮ้ยกัดเลยไหนวะอืมอืม อืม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  อืม อืมอืม
Hey, this guy. Yeah.
อืม
He wants to wear it.
อืมมาของ ไอ้ลอมของหัวไอ้ลอมมึงมา อ๋อ อืมอืม
อันตราย
อ่าผู้กองสัมผัสเขาอยู่นิ่งเขาไม่ต้องขยับถ้าเขาขยับแหละไม่โดนแน่นอน
Okay, so uh, you must stay still. Uh-huh. This is a non-venomous one. This is another kind of a rat snake, just like before. Mm-hmm.
เย้
Don't move, don't move.
Oh, you know, I gripped him.
อ่าจะนี่คือเขาแกล้งตายแล้ว นี่เขาจะแกล้งตายเอง
So he he can fake his death
นี่คือการเอาตัวรอด
if he got scared. He can fake his death.
นี่เขาแกล้งตาย อ่า
Okay.
อ่ะไปถุงนั่นมา นะนี่เขาจะแกล้งตายแล้ว นะนี่คือเขาแกล้งตาย ถ้าปล่อยไปก็ปกติ
Yeah. แกล้งตายแล้ว
อืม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  ฮึบเดียวผมไม่ให้สัมผัสนะครับ
โดน อ๋อ
ใช่ไหม อืม
เห็นบอกห้ามโดน
งูเหลือม งูหลามก่อน
เดี๋ยวมีหลาม
อันนี้กระต่ายกระต่ายและบิด
Burmese python. And we move to a bigger one.
กระต่ายบอกเขากระต่าย
A rabbit. <laughs>
อ่ะ
So this is a Burmese python.
ค่อยค่อยค่อย อ่ะมาจับหาง มาจับหางไว้ มาจับหางไว้ เอาไว้อยู่เฉย อันนี้เขาเรียกว่างูอะไร
หลาม
หลามหรือเหลือมครับ อ่างูหลาม
ถ้าเหลือมนี่โบ boa constrictor ใช่ไหม
อืม อืมเอาจับ ของคอเลยของคอแม่งเลยมา อืม
ไพทอนเหมือนกัน
อืม Oh yeah. ไม่เป็นไร เออ อันนี้คือการปล่อยมูล เอาเรื่องจับเลย เรื่องเรื่องเรื่องจับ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  อืม อืมเดี๋ยวเลยอืม อืมอืม
อ่ะมา ได้ครับ หัวเนาะ เมื่อกี้สอนถึงไหนแล้ว แยกแยกกัน ยังไม่แยกนะ อ่ะ
You call. U S call.
อันนี้จะต่างกันแล้ว ตัวตะเกียจะไม่ก้าวร้าว
So this one's more aggressive than uh, the previous one.
อ่ะอันนี้นะเขาจะก้าวร้าวกว่างูในตะเกีย
Hey, this is more aggressive. This is the reticulated python.
ห้ามกระชาก
When you get bitten, do not try to remove him.
นะ เมื่อนะสังเกตนะเมื่อเขาขดเป็นรูปตัว เอ็กซ์
Okay, when, when he formed into an,
อ่า
a formation in an S,
เขาฉอมที่จะฉก
he's preparing to strike.
อ่าการฉกก็คือการกัดมุมสี่สิบห้าองศา
He will strike from a forty-five degree angle.
อ่า กัดเสร็จรัดทันที
When he bits,
นะ
uh, he will constrict himself
นะ
immediately.
นี่แหละสุดยอดของงู
Okay.
ต่อไปนะอุปกรณ์ในการจับเราไม่มีเราต้องใช้มือ
นี่จะกัดแล้ว
ไปหางไหม
อย่าลบอ่ะดิ ลักษณะนี้นะหัวหน้าช่วยแปลหน่อย ตัวเอสนี่คืออันตราย
Okay.
นะอันตรายมากเลย
When he forms himself into an S like this, it's very dangerous.
นะ เขาขดแค่ไหนเขาจะพุ่งได้แค่นั้นเลย
Uh,
นะ
the more he constricts himself, the more further he will go.
ว่ามันสอนเรื่องอาหารยังยังนะ
นะ
อาหารกินเป็นไง
กินแล้วบอกแล้ว
อ่ะมันบอกจับเลยเสียเวลา มับ
อืม
หัวหน้า ลักษณะฟันของเขาหน้าข้างบนหน้ากรามบน หนึ่งร้อย
Okay, so uh, his upper jaw can contain up to a hundred teeth.
ข้างล่างหนึ่งร้อย
And and the jaw below another hundred,
นะ รวมแล้วสองร้อย
two hundred teeth.
มีมีถุงไหมถุงพลาสติกมีไหมครู
Put on his neck.
อ่านี่นะนะ โอเคงูชนิดนี้นะเขาจะใช้ปลายหางไล่หาชีพจร
Okay, so he will use uh, the end of his tail to find your pulse.
อ่าชีพจรตั้งแต่คืออะไรขาขาหนีบไล่ลงมาจนถึงการหายใจ
Okay. Uh,
ลักษณะง่ายๆการป้องกันเมื่อถูกกัดเอาแขนที่ไม่ถนัดจับหัวงูไว้
Okay, if you get bitten, you use your uh,
นะ
Support hand.
your
Support hand.
support hand, not your not your primary hand.
แขน
Catch your the snake's hand.
แขนที่ถนัดให้มาป้องไว้ที่หน้าเรากันมันรัดคอและ การหายใจ
And you use your primary hand, your prime hand, uh, up to, you put up to your face to prevent him to, from constricting around your neck.
เสร็จแล้วก็หาที่ปลอดภัยหรือเรียกบัดดี้นะ
And then go find a safe place or call for help.
ปล่อยละ ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยอ่าปล่อยเลยนะปล่อยเลยปล่อยเลย
Them.
อันนี้ลูกมันลูกมัน
This is a baby one.
อ่าลูกลูกมันตัวตัวนี้
A baby.
อ่าตัวตัวนี้ ตัวนี้กันไหมเป็นนะเป็นนะ
คอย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 เดี๋ยวคอยคอยเอาเอาตัวดำมาด้วยก่อนเอาตัวดำมาด้วย
จงอางก็จงอางบอกว่าแต่มันมีดอก ดอกดอกนี่น่าจะเห่าปะอืม ดอกน่าจะเห่า ถ้าจงอางจะเป็นอย่างนี้ปะไม่เป็นอย่างเงี้ย มีเห่า
นะลักษณะนี้ท่านออกห่างนะครับท่านออกห่างเลยนะครับพร้อมที่จะกัดแล้ว
Okay, he's ready to strike. If you see like this, you have to stay away.
นะลักษณะง่ายก็คือนะถ้าเห็นแบบนี้ท่านถอยห่างเลยนะท่านนิ่งเขานิ่งท่านนิ่งเขานิ่งก็ถอยห่างนะถ้าท่านไปเพิ่ม
Okay, you need just to
นะพร้อมที่จะ
slowly move away from him.
กัดตลอดเวลา แต่ถ้าท่านขยับเขาจะขึ้นตามเห็นไหมครับถ้าผมนิ่งเขานิ่งเลย
If you move, he will move. He will move too.
นะที่นี้ก็คือถอยออกห่างเลยครับถอยออกห่างเลยนะไม่เกินสามนาทีเขาจะไปของเขาเองนะถ้าเข้ามาเขาจะขึ้นใหม่ถ้าท่านไปเหยียบปุ๊บ
โดนไปแล้วเหรอ
นะการการมองเห็นก็คือนะครับมองนะมองสี่ห้า อืมนะเปิดเอาตัวฆ่าเลย
งูเห่า
อยู่ไหนไม่รู้ปิด
ให้ให้ใครให้คน
ผู้กอง
เอ่อ so where's your captain? Your commander? Over here? Okay.
อาจะฟังครับ
มีมีเขา
เดี๋ยวผมจะพูดนะเดี๋ยวอธิบายก่อนอ่าโอเค หัวที่อยู่ในลักษณะนี้จะอยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมง
Okay, the head can still be alive for twelve hours.
อ่าอยู่แบบนี้ท่านอย่าไปอย่าไปแตะไปเล่น สิบสอง ชั่วโมง
So keep away from the head. And because there's still venom in it.
อ่าเป็นไม่ได้ก็คือฝังทิ้งหรือเผาทิ้งซะ
Okay, we, we recommend that you bury it or just burn it.
อ่ะวางถือไว้ก่อน เดี๋ยวโอนค่าตัวต่อไปนะ อ่า เราต้องนะเอาตัวรอดก็คือการดื่มนะครับดื่มเพื่อเอาตัวรอด เออ เอากองนั่นครับ มาเรียกขึ้นมาเลย อืมตี มา เดี๋ยวเดี๋ยวมันมา โอ้ระวังมัน
โอ้ย
อืม เออเออเออเอา อืม มา จัด อ่ะ อ่ะ
ไม่ถึงก็
เอานี่ไปใส่เอานี่ไปใส่เหล้า
เอาไปเอาไปอีกตัวครับ
ตัดอีกตัวหนึ่งมา
I gotta leave right now because I'm jumping tomorrow.
อืม เฮ้ยนี่มาหนึ่งมาหนึ่ง
ไก่
อืม
ไก่เลย
ไก่ไม่เอามาแล้ว
อ๋อนี่ไก่
Thank you.
หมอ ผมไม่รักผมไม่กินหรอกไม่มีมังกี้ไม่มีไม่มีเชื่อผม ผมแนะนำเอาชิมดู หมอเอา อืม
Who cares?
กัดกัดไม่ชิมไม่เชื่อผมอืม
ตัวไอ้ไก่ไหมเหรอ
อืม
ไก่ปะ
เนี่ย ไก่ไก่ไก่ อ่ะ
What do you feel? What do you feel?
โอ้ Yeah. โอ้ โอ้แซ่บ
ครูน้ำอะไรครับครู
อ่าวิสกี้วิสกี้
น้ำปานะน้ำปานะ
อย่าน้ำมันนะ โอ้ โอ้
Wow, that's good. Thank you.
ดูงูได้ดูหาง วิกกี้อยู่ไหนอะวิกกี้อะ
งำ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  อืมอืม It's good. เฮ็ดเฮ็ด
Hey, yo! Oh my goodness!
อืม
Those are actually good as fuck.
These are really good.
อืม
Try them.
อืม
Juicy one. What's some more?
อืม
Corporal. What is that? Cheers. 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 Oh, they have children of the earth.
Cheers. Uh-huh. Try the beetle. Try the beetle.
No, no, I'm not trying the beetle though.
No, that's
The crickets are good, but not the beetle. Those are maggots though.
What is that?
You can eat. Wow.
In the jungle exercise today?
Um, for myself, uh, it was definitely an eye-opener, uh, being able to uh, learn from plants and animals as well as um, within myself.
Uh-huh. Okay.
So I, I definitely learned a lot.
Uh-huh.
Yeah.
Okay, thank you. Glad you have a great time.
Yeah. Thank you so much.
Okay.
Thank you for having us.